อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
ดไวท์ ยอร์กเชียร์แมนยูและสเปอร์ ยืมลูกากู ดไวท์ ยอร์กระบุแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอตสเปอร์ ควรจะเอาโรเมลู ลูกากูไปร่วมทีมแบบยืมตัว โดยเชื่อว่าดาวเตะเบลเยียมยังเป็นกองหน้าที่ดีคนหนึ่ง ดไวท์ ยอร์กอดีตกองหน้าคนดังแสดงความเห็นว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอตสเปอร์ ควรจะยืมโรเมลู ลูกากูกองหน้าของเชลซีไปเสริมทัพ ปัจจุบันอนาคตของลูกากูเต็มไปด้วยความคลุมเครือ หลังจากเจ้าตัวเหมือนจะไม่ถูกมองเป็นตัวหลักของเชลซีในยุคของโปเชตติโน่ แถมยังไม่มีทีมไหนที่พร้อมจะดึงเขาไปร่วมทีมด้วยอีกต่างหาก โดยที่จริงแข้งวัย สามสิบ ตกเป็นข่าวกับอินเตอร์มิลาน ยูเวนตุส และอัลฮิลาลอย่างหนัก แต่กระแสข่าวเหล่านั้นก็เงียบลงไปในพักหลังๆ ลูกากูยังดีพอที่จะเล่นให้กับทีมระดับท็อปซิก ผมคิดว่าแมนยูหรือสเปอร์ควรเอาลูกากูมาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวระยะสั้น และตกลงที่จะจ่ายค่าเหนื่อยส่วนหนึ่งของเขา แม้ว่าหลายคนจะพูดเรื่องแย่ๆเกี่ยวกับเขา แต่เขาก็มีสถิติการทำประตูที่น่าทึ่ง แต่ก็ไม่ได้รับเครดิตมากเท่าที่ควร ถ้าคุณมีลูกากูที่ไฟลุกเต็มเปี่ยมและอยากเล่นให้กับคุณแล้วล่ะก็ คุณก็จะได้คนที่สามารถคว้าชัยชนะให้คุณได้ และทำให้คู่แข่งรับมือได้ยาก ไม่ว่าจะเป็นแนวรับคนไหนก็ตามในโลก แมนยูลงทุนไปเยอะกับดีลของลาสมุสฮอยลุน แต่ถ้าคุณอยากดวลกับทีมเหล่าชั้นนำได้อย่างสูสีแล้วล่ะก็ ลูกากูก็คือนักเตะที่ดีพอที่จะทำประตู สิบห้าถึงยี่สิบ ลูกต่อฤดูกาลได้ ซึ่งผลงานแบบนั้นเป็นผลงานที่ดีมากๆ และหาได้ยากในเกมฟุตบอลสมัยนี้ ลูกากูเพิ่งอายุ สามสิบ และพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นจอมทำประตูคนหนึ่ง ผมไม่คิดว่าทีมไหนก็ตามที่ยืมเขาไปร่วมทีมแบบระยะสั้น มันก็จะถือเป็นการทำธุรกิจที่ดีและเฉียบแหลมเลยทีเดียว อาร์เซนอลกระโดดร่วมวงแจมแมนยูล่าปาวาเสริมแนวรับ อาร์เซนอลยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าเบนจามินปาวา ปากหลังทีมชาติฝรั่งเศสของบาเยิร์นมิวนิกทีมดังแห่งบุนเดสลีกาเยอรมันไปเสริมทัพ มิเกล อาร์เตต้าต้องเจอกับเรื่องปวดหัวอย่างหนักหลังยูเลียนทิมเบอร์กองหลังตัวใหม่ที่เพิ่งย้ายมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมโชคร้ายได้รับบาดเจ็บหัวเข่าต้องพักยาวไปเกือบหกเดือน จากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้อาร์เตต้าต้องมองหาผู้เล่นแนวรับคนใหม่เข้ามาเสริม และชื่อของปาวาที่เหลือสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ยืนยันว่าจะย้ายออกจากบาเยิร์นในตลาดรอบนี้ก็อยู่ในความสนใจอย่างจริงจัง เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ตกเป็นข่าวพัวพันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างหนัก จนถึงขั้นว่าปีศาจแดงเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวไปแล้ว แต่ล่าสุดการพูดคุยยังไม่ชัดเจนนัก กลายเป็นอาร์เซนอลที่พร้อมจะล่าลายเซ็นปาวาเช่นกัน สำหรับปาวาประสบความสำเร็จมากมายกับบาเยิร์นตลอด ห้า ปีกับสโมสร โดยลงสนามไปรวมทุกรายการ หนึ่งร้อยหกสิบสาม นัด ซัดไป สิบสอง ประตู รักมาทั้งชีวิตก็ทิ้งได้ พิธีกรหญิงลั่น เลิกเชียร์แมนยู หากเอาเมสันกรีนวูดกลับสู่ทีม ราเชลไลลี่ พิธีกรหญิง และเป็นคนที่เป็นแฟนบอลแมนยูไนเต็ดมาทั้งชีวิต บอกว่าถ้าเกิดปีศาจแดงเอาเมสันกรีนวูดกลับสู่ทีม เธอจะบอกลาปีศาจแดงทันควัน หลังจากอนาคตของกรีนวูดเป็นประเด็นที่ถกกันหนักพอตัวในช่วงที่ผ่านมา พิธีกรหญิงชาวอังกฤษซึ่งเป็นแฟนตัวยงของปีศาจแดง ประกาศว่าเธอจะเลิกเชียร์ทีมทันที ถ้าหากพวกเขารับเมสันกรีนวูดกลับสู่ทีม เรื่องของกรีนวูดกำลังเป็นประเด็นร้อนๆของแมนยูไนเต็ด หลังจากเคยถูกจับจากข้อหาข่มขืนและทำร้ายร่างกายแฟนสาวตัวเองเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง โดยช่วงกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม ศาลตัดสินให้เขาพ้นผิด แต่ด้วยสาเหตุที่ว่าพยานถอนตัวไปพร้อมกับมีข้อมูลใหม่ๆเพิ่มขึ้นมา ซึ่งมันก็ไม่มีการเปิดเผยว่าข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลอะไร ทำให้หลายคนยังไม่เชื่อว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ ด้านแมนยูตามสืบสวนเรื่องของกรีนวูดเป็นการภายใน และยังสั่งพักงานเขาเอาไว้ก่อนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ล่าสุดปีศาจแดงบอกว่าพวกเขาสอบสวนเสร็จแล้ว และมีกระแสข่าวว่าแมนยูพร้อมจะเอากรีนวูดกลับเข้าทีมก่อน จากนั้นค่อยตัดสินใจว่าจะเก็บเอาไว้ใช้ หรือปล่อยไปเล่นแบบยืมตัวกับที่อื่น อย่างไรก็ตามตลอดช่วงที่ผ่านมา นักเตะในทีมหญิงของแมนยูและแฟนบอลบางส่วน ก็แสดงท่าทีเชิงต่อต้านกรีนวูดมาโดยตลอด ล่าสุด แฟนบอลหญิงคนหนึ่ง ชื่อเอ็ม ให้สัมภาษณ์ว่าเธอจะหันหลังให้ทีม หากกรีนวูดกลับมาเล่นให้กับแมนยู โดยในเกมแรกของฤดูกาล เธอยืนชูป้ายประท้วงหน้าสนามด้วยว่า อย่าปล่อยให้การตัดสินใจมันขึ้นอยู่กับแค่ทีมหญิงสิ ไอ้พวกไร้กระดูกสันหลังแม่งเอ้ย เพื่อที่จะสื่อว่าต้องการให้บอร์ดบริหารของสโมสรกล้าออกมาตัดชื่อกรีนวูดและอยู่ข้างทีมหญิงนั่นเอง กระทั่งล่าสุดไลลี่ก็อ้างอิงคลิปให้สัมภาษณ์ของแฟนบอลคนนั้นบนทวิตเตอร์พร้อมกับพิมพ์ข้อความเชิงเห็นด้วยโดยบอกว่า ฉันอยู่ข้างเอ็ม ฉันคงไม่สามารถเชียร์แมนยูต่อได้ หากกรีนวูดยังอยู่ในสโมสร ฉันจะยกตัวอย่างอะไรให้ฟังนะ เมื่อพูดถึง Violence Against Women and Girls หรือการทำพฤติกรรมรุนแรงต่อสตรีและเด็กผู้หญิงแล้ว มันกลับมีไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ ที่คนที่โดนกล่าวหาด้านคดีข่มขืนถูกตัดสินว่าทำผิดจริง เราได้เห็นและได้ยินมามากพอแล้ว การแสร้งทำว่าเรื่องนี้มันโอเค จะถือเป็นส่วนสำคัญของปัญหานี้ ที่ผ่านมาฉันเคยเห็นเพื่อนของฉัน พยายามที่จะหนีจากคนรักที่ทำเรื่องรุนแรงต่อเธอ รวมถึงได้เห็นการได้รับการปฏิบัติที่แย่และเลวร้าย ถึงขั้นเปลี่ยนชีวิตจากหน่วยงานที่ไม่ได้รับการฝึกมาอย่างดี รวมถึงไม่ตระหนักถึงความสำคัญ เรื่องแบบนี้มันส่งผลกระทบต่อชีวิตของเหยื่อมาก ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นคนรักและเด็ก มันคงจะใจสลายไปเลย ถ้าสโมสรของฉันมีส่วนร่วมต่อค่านิยมในการปกปิดเรื่องนี้เอาไว้ใต้พรม และเป็นเหมือนการส่งข้อความไปยังผู้กระทำผิดทั่วโลก ว่าคุณยังสามารถใช้ชีวิตตามที่ต้องการได้ โดยไม่รับผลลัพธ์ใดๆ ฉันหวังจากใจจริงว่าพวกเขาจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง สำหรับไลลี่นั้นปัจจุบันเป็นพิธีกรร่วมของรายการเคาท์ดาวน์แถมเธอยังเคยทำงานให้กับ Sky Sports สื่อกีฬาชั้นนำเมืองผู้ดีด้วย ปัจจุบันเธอมียอด follow บน Twitter ประมาณ หกแสนแปดหมื่นสี่พัน account สื่อปูดเหตุผลบาเยิร์นล้มแผนเซ็น เด เค อาร์ บาเยิร์นมิวนิกแชมป์บุนเดสลีกาล้มเลิกความตั้งใจที่จะเซ็นสัญญากับดาวิด เด เค อาร์ อดีตผู้รักษาประตูแมนยูแล้ว แม้จะสามารถคว้ามือกาวชาวสเปนมาเฝ้าเสาตะข่ายได้แบบไม่มีค่าตัวก็ตาม เด เค อาร์ กลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นหลังไม่ได้รับการต่อสัญญาจากแมนยูและสามารถย้ายทีมได้แบบฟรีๆอย่างมีอิสระ อย่างไรก็ดีถึงขณะนี้ อดีตผู้รักษาประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังหาต้นสังกัดใหม่ไม่ได้ ทั้งที่ซีซั่นใหม่ออกสตาร์ทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยทีมล่าสุดที่ตกเป็นข่าวกับเขาได้แก่บาเยิร์นมิวนิก ถึงกระนั้นฟลอเรนเฟตเทนเบิร์กนักข่าวของสกายเยอรมันระบุว่า บาเยิร์นยกเลิกแผนการดึงตัว เด เค อาร์ แล้ว โดยให้เหตุผลว่าเป็นเพราะโทมัส ทูเคิลไม่เห็นด้วยกับดีลนี้ ก่อนหน้านี้ เด เค อาร์ ตกเป็นข่าวกับมาดริดเช่นกัน แต่สุดท้ายทีมดังลาลิก้าปฏิเสธเซ็นสัญญากับเขา เนื่องจากคาร์โล อันเชลอตติกุนซืออิตาเลียน ไม่โอเคกับไอเดียของสโมสร เช่นเดียวกับที่ทูเคิลรู้สึก ส่งผลให้มาดริดหันไปยืมเกปาอาริซาบาราก้ามาจากเชลซี หลังจากที่พวกเขาเสียติโบกูตัวนายทวารจอมหนึบที่บาดเจ็บหนัก นอกจากจะเมินคว้า เด เค อาร์ แล้ว บาเยิร์นยังพลาดได้ตัวสเตฟานออเตกาผู้รักษาประตูมือสองของแมนซิตี้ด้วย ตามที่เพทเทนเบิร์กระบุ เนื่องจากเป๊ปกัวเดโอล่านายใหญ่เรือใบสีฟ้า ต้องการเก็บมือกาวตัวสำรองเอาไว้ บาเยิร์นไม่เซ็นสัญญากับ เด เค อาร์ มันได้รับการตัดสินใจไปแล้ว ทูเคิลแอนตี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งโมเนลนอยเออร์ถูกคาดหมายว่าจะกลับมาได้ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า นักข่าวของสกายเยอรมันทวิต ตามรายงานข่าวทูเคิลต้องการออเตกาและโทรศัพท์ไปหาเขา แต่ดิวก็ล่มเช่นกันในตอนนี้ มีการพูดคุยกับ เด เค อาร์ เขาพร้อมย้ายมาที่บาเยิร์น แต่มันถูกยกเลิกแล้ว อันหนึ่ง เด เค อาร์ วัย สามสิบสอง ยังได้รับความสนใจจากอัลนาเซอร์สโมสรในซาอุดิอาระเบียเช่นกัน